สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวพาปลูกพริกนะคะ ในขวดนมนะคะ อันนี้คือปลูกไว้แล้วนะ สังเกตเห็นรากเขานะคะ รากเขาเต็มเลย สวยนะคะเนี่ย เริ่มจะแตกยอดแตกอะไรออกมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะตัดปากเขากว้างนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดนมนะคะค่ะสองลิตรนะคะสองลิตร เจาะรูก้นนะคะ จะเจาะหรือว่าจะตัดก็ได้ค่ะแต่ขอเลือกตัดนะข้างๆนะคะเขาจะตัดง่ายนะคะ ใช้กรรไกรตัดก็ได้เนี่ยนะคะ ตัดให้แบบนี้อันนี้คือใส่ดินธรรมชาติมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะจ้า นี่นะคะ รากก็เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าต้นเขาน้อยอยู่นะถ้าปลูกพริกนะคะ ใช้ดินธรรมชาติมันก็งามนะคะ งามดี เขาก็เร่งปุ๋ยเอา ใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำดีๆ มันก็งามคือกันล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นต้นกล้าพริกซุปเปอร์ฮอตนะจ้ะ เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะคะ ว่าเขาจะโอเคป่ะในขวดน้อยๆแบบนี้ แกะดินออกนะคะ ให้มีแต่ตัวรากนะคะ แล้วก็จะเอาลงใต้ดินเลยค่ะ ต่างความสูงของ ของไอ้กระถางจำลองนี่นะคะ เพราะว่าถ้าเขาตัด ถ้าเขาตัดข้างล่างเนี่ยค่ะ มันจะได้ความแคบใช่ไหม ได้ความตื้นนะคะ แต่ถ้าเขาตัดแบบสูงๆตรงนี้นะ มันจะได้ความสูงค่ะ มันเหมาะสำหรับปลูกพริก แบบเดี๋ยวขอลองแบบใส่สองต้นนะจ้ะ ว่าจะเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ พริกนะคะ เดี๋ยวก็ รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยจ้า รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ พริกในขวดนมพลาสติกนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ